คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีชาว สี่สิบห้า นาทีทุกท่านเลยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สกอร์ฟุตบอลสูงครึ่งแรก สี่สิบห้า นาที by Steve นะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะพาไปตัวของผมวันนี้นะ เราไปสรุปผลตัวที่ให้ไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ก็ตัวที่ให้ไปเมื่อคืนนะครับ ลีกเนเธอร์แลนด์เวลาตีหนึ่งนะครับ เป็นการเปิดบ้านของ วี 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 Venlo รับการมาเยือนของ พี เอส วี Eindhoven คู่นี้เนี่ยยิงครึ่งแรกหนึ่งลูกนาทีที่ห้านะครับ ก็ยิงไวไปหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถือว่ายกไปนะครับตัวเมื่อคืน ครึ่งหลังนะครับยิงหนึ่งลูกนะ ก็จบเกมเนี่ยจบไปที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่ง ยิงสองลูกนะครับตัวเมื่อคืน สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะ ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ มีการแจกเทคนิคต่างๆให้นะครับ แล้วก็มีการเชียร์บอลกันเกือบตลอดทั้งวันเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะ ต่อไปเราไปสรุปผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนกันหน่อยครับ ก็ผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าอยู่ในแดนบวกสวยงามนะครับ โอเคครับ พาไปตัวของผมวันนี้นะ วันนี้เราพาไปกันที่สกอตแลนด์ลีกวันนะครับ เวลาสามทุ่มตรง เป็นการเปิดบ้านของ แอริโอเนียน รับการมาเยือนของ แคริน เอฟ ซี คู่นี้เนี่ยราคาเปิดมาอยู่ที่ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดหกห้า ถ้าเสมอจ่าย สามจุดแปดศูนย์ ถ้าเยือนชนะจ่าย สี่จุดสองศูนย์ ราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ราคาพู หนึ่งจุดหกห้า ของบอลที่ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่ราคาไหลกันหน่อยครับ คู่นี้เนี่ยราคาไหลขึ้นนะ เป็นต่อหนึ่งลูกนะครับ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเยือนชนะจ่าย ห้าจุดห้าศูนย์ ราคาสูงเนี่ยยังคงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ราคาพู หนึ่งจุดห้าศูนย์ ของบอลที่ต่อหนึ่งลูกเนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติหน่อยครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย เป็นการยิงครึ่งแรกไปมากถึง เก้า นัดนะครับ ส่วนอีก หนึ่ง นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกเนี่ยก็ไปยิงเกินครึ่ง อ่า ไปยิงครึ่งหลังเนี่ยเกิน สอง ประตูนะ แล้วก็ตลอด สิบ นัดที่เจอกันมาเนี่ยไม่เคยจบต่ำกว่า สอง ลูกเลยสักนัดนะครับ อีกทั้งเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยก็ยังยิงได้ทุกนัดเลยนะครับ ยิงได้อย่างน้อย หนึ่ง ลูกทุกนัดนะ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติทีมเจ้าบ้านกันหน่อยครับ สถิติทีมเจ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุดต้องบอกว่าสวยงามนะครับ อ่า สิบ นัดหลังสุดยิงครึ่งแรกเนี่ยไป แปด นัดนะ ส่วนอีก สอง นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกเนี่ยก็ไปยิงครึ่งหลัง สอง ลูกนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ยิงค่อนข้างสม่ำเสมอเลยนะครับ ยิงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกเนี่ยไป เก้า จาก สิบ นัดหลังสุดเลยนะ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติทีมเยือนกันหน่อยครับ สถิติทีมเยือนต้องบอกว่าสวยงามเช่นกันนะครับ อ่า สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรกเนี่ยไปมากถึง เก้า นัดนะครับ ส่วนอีกหนึ่งนัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกเนี่ยก็ไปยิงครึ่งหลังเกิน สอง ประตูนะครับ อีกทั้งยังเป็นทีมที่ยิงค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็เสียค่อนข้างสม่ำเสมอด้วยนะครับสำหรับทีมเยือน ทีนี้พาไปดูที่ตารางคะแนนครับ แอริโอเนียนเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ สี่ นะ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้ม เตะไป หก นัด ยิง สิบ เสีย แปด ประตู ส่วนคาริน เอฟ ซี เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ เจ็ด นะครับ มีอยู่ เจ็ด แต้ม อ่า เตะไป หก นัด ยิง สิบสอง เสีย สิบเอ็ด ประตู ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเป็นทีมที่ยิงค่อนข้างเยอะเลยนะ ส่วนคาริน เอฟ ซี เนี่ยเป็นทีมที่เสียเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากราคาและสถิติเนี่ยก็บ่งบอกชัดเจนครับว่าวันนี้เนี่ย ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนนะครับ แล้วก็รับประกันการมีประตูนะ ใครสนใจเข้ากลุ่มย้ำอีกครั้งนะครับ แอดมาได้เลยนะที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ทีเดียวเท่านั้นครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ